วันนี้ โค้ชเภสัชพี่ต้อยนะคะ จากเพจ GoodkareClub แล้วก็คลับสุขภาพ Good Care ด้วยนะ อยากจะมาไลฟ์ บอกเคล็ดลับนะคะ ปรับ หก อ ได้นะคะ ถ้าใครปรับ หก อ ได้ สุขภาพดีมีความสุขแน่นอนจ้า ตอนนี้พี่อยู่ที่คลับสุขภาพ Good Care รามคำแหง ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ ช่วงนี้เราก็สามารถที่จะออกมาไหนต่อไหนได้แล้วนะ พี่ก็เลยอยากจะกลับมาเชิญชวนทุกคนมาดูแลสุขภาพกันนะคะ ก็อันนี้พี่ไลฟ์สองที่นะ อาจจะไม่เห็นคอมเมนต์ แต่ว่าถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ใส่ความคิดเห็นมาได้นะคะ หรือว่าก็ ทักถามมาได้นะ แต่วันนี้ หก อ มีอะไรบ้างนะ เมื่อก่อนบางคนเขาก็บอก เอ่อ มี อันที่แน่นอนก็คือใครทายได้ว่าสุขภาพเราจะดีที่สำคัญที่สุดคืออะไรคะ คืออาหารใช่ไหมจ๊ะ หนึ่ง อ แรกก็คืออาหารนะ อาหารเนี่ยเราก็รู้เรียนสุขศึกษากันตอนเด็กๆบอกว่าจะต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่ใช่ไหมคะ แต่ห้าหมู่มีอะไรบ้าง เขาบอกว่ามีคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน วิตามิน แร่ธาตุนะ แต่จริงๆสมัยนี้แค่นั้นมันไม่พอนะคะ และที่สำคัญ นอกจากสารอาหารต่างๆเหล่านี้ น้ำ น้ำก็สำคัญมากที่สุดเลยนะ เพราะว่าจริงๆร่างกายเราประกอบด้วยน้ำเป็นส่วนใหญ่นะคะ เราขาดน้ำไม่ได้นะ แต่ก็ต้องได้ในปริมาณที่เหมาะสมสำหรับแต่ละบุคคลใช่ไหมคะ ก็พี่ พี่จบเภสัชใช่ไหมคะ แล้วพี่ก็ เอ่อ ตอนนี้หกสิบกว่าแล้ว แต่ก็อยากจะสุขภาพดีแข็งแรง แล้วก็มีอายุยืนยาวไปอีกนานๆนะ แล้วพี่ก็อยากจะเชิญชวนทุกคน เพราะว่าพี่อยากให้ทุกคนสุขภาพดี มีความสุขไปด้วยกันนะคะ ก็เลยอยากจะมาชวนกันปรับพฤติกรรมการกินกันนะคะ บางคนเขาก็ทุกคนนะจริงๆประเทศไทย เป็นครัวของโลกเนาะ อาหารอร่อยเยอะมากเลย แต่อาหารอร่อยอร่อยอ่ะ ถ้าเรากินเยอะไป กินเยอะไปมันก็ทำให้สุขภาพเราไม่ดีใช่ไหมคะ โรคต่างๆถามหานะ ทุกคนคงจะได้ข่าวตอนช่วงที่เราเป็นโควิดกันเนาะ เอ่อ กลุ่มเปราะบาง กลุ่มที่มีอันนึงก็คือโรคอ้วนใช่ไหมคะ ที่ทำให้มีความเสี่ยงต่อโรคต่างๆนะคะ แต่ละคนอายุน้ำหนักส่วนสูงไม่เท่ากันสภาวะแวดล้อมต่างกันนิสัยการกินก็ต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ย นอกจากกินให้ครบแล้วเราจะต้องกินให้สมดุลนะคะเท่าที่ดูสถิติเนี่ยคนไทยเราจะกินข้าวเป็นหลักใช่ไหมและส่วนมากเราจะกินข้าวมากเกินไป ข้าวก็เปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลแล้วก็ถ้าเยอะเกินไปในกระแสเลือดก็เป็นเบาหวานได้หรือว่าถ้าอินซูลินยังทำงานดีเอาไปเก็บเป็นไขมันแล้วก็จะ อ้วนแล้วตัวตัวไขมันน่ะทำให้เกิดการอักเสบได้เยอะนะคะ โรคต่างๆถามหานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราควรจะกินเท่าไหร่ล่ะ ควรจะกินอะไรในปริมาณเท่าไหร่บางคนก็ต้องมีการคำนวณเลยนะว่าเราสูงเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่อายุเท่าไหร่นะคะโค้ชเภสัชพี่ต้อยช่วยได้นะพี่ก็อยากจะ <coughs> ช่วยทุกๆคนนะก็เลยเป็นโค้ชสุขภาพนะคะ เดี๋ยวขอจิบ <coughs> เสียงจะหายแล้วเป็นมีตอนนี้มันเริ่มมีเสมหะมีใครเป็นบ้างไหม ไม่รู้เป็นอะไรช่วงหลังๆเนาะบางทีตื่นเช้าๆไอจาม จากเมื่อก่อนพี่เคยเป็น <coughs> หืดหอบตอนเด็กๆนะแต่ช่วงหลังๆฝุ่นมันเยอะอ่ะเดี๋ยวขอจิบก่อน <coughs> คราวหน้าเดี๋ยวหาใหม่มานะคะตอนนี้มันตอนนี้กลับมาใหม่ๆก็อาจจะมีมีขลุกขลักบ้างนะก็แต่ว่าพี่ก็อยากจะอยากจะช่วยคนนะคะพี่ก็ตรงนี้เรามีคลับสุขภาพใครที่สามารถมาพบพี่ได้นะเรามีเครื่องสแกนร่างกายด้วยนะอันนี้จะบอกได้ว่าไม่ใช่เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักธรรมดาก็จะมีดูได้ว่าใน องค์ประกอบของร่างกายของเราเป็นยังไงนะคะมีมวลกล้ามเนื้อเยอะไหมหายไปเท่าไหร่อายุเยอะขึ้นมันจะหายไปนะหรือไม่ก็ดูไขมันได้ไขมันทั้งตัวหรือว่าไขมันช่องท้องเพราะเรารู้ว่าถ้าไขมันที่ก้นไม่มีปัญหานะคะไขมันที่ขาไม่มีปัญหาแต่ถ้ามันอยู่ที่ช่องท้องมันไปเบียดอวัยวะสำคัญน่ะแล้วมันสามารถที่จะหลุดเข้าไปในกระแสเลือดได้อะมันอันตรายใช่ไหมคะแล้วก็จะรู้ได้ว่าเฮ้ยเสี่ยงหรือยังหรือไม่ก็ดูได้ถึงปริมาณน้ำ เปอร์เซ็นต์น้ำเปอร์เซ็นต์ไขมัน มวลกระดูกกระดูกนี่ก็สำคัญนะสาวๆหลังหลังหมดประจำเดือนนี่มวลกระดูกมันจะหายนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเติมสารอาหารดีๆที่จะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อเสริมสร้างกระดูกต่างๆไว้นะเพราะฉะนั้นก็ใครสนใจปรึกษาทักถามได้นะพี่ประเมินสุขภาพให้ฟรีนะคะแล้วก็จะค่อยช่วยแนะนำ โภชนาการเบื้องต้นให้ไปปรับเปลี่ยนกันได้ทางออนไลน์นะหรือไม่ถ้ามาที่คลับ นอกจากมีเครื่องแล้วพี่มีสารอาหารดีๆมีอาหารสุขภาพอร่อยๆแนะนำด้วยนะมาลองถ้าถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วบอกว่าได้ดูคลิปพี่ก็มาชิมอาหารสุขภาพฟรีได้นะคะ แล้วก็ อันที่หนึ่งอาหาร แล้วอที่สองคือ พอกินเข้าไปแล้วเราก็ต้องขับถ่ายออกมาใช่ไหมบางคนก็จะนึกถึงอุจจาระใช่ไหมคะอุจจาระนี่บอกได้นะว่าเราสุขภาพดีหรือไม่ดีนะคะ อาหารเนี่ย นอกจากอย่างที่บอกนะนะนอกจากน้ำขับสารอาหารหลากหลายแล้วใยอาหารก็ประกอบเป็นส่วนหนึ่งของคาร์โบไฮเดรตแต่ว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตที่เราย่อยเองไม่ได้นะคะแต่ว่ามันจะช่วย ทำให้ทำความสะอาดลำไส้อะเรากินของมันๆปกติจานเราต้องล้างยังต้องใช้ น้ำยาล้างจานใช่ไหมแต่ว่าเราไม่มีโอกาสเข้าไปล้างลำไส้ทีนี้เราก็มีโอกาสที่จะดีท็อกซ์ได้โดยที่ใช้ใยอาหารกินผักผลไม้ต่างๆอะไรอย่างนี้นะคะแต่บางคนก็เคี้ยวไม่ค่อยไหวแล้วเราก็มีตัวช่วยมีใยอาหารแบบผงที่อร่อยด้วยนะก็สามารถจะ กินเพิ่มเติมได้นะคะ ทีนี้พอเรากินเข้าไปพอเราอุจจาระออกมาอุจจาระมันก็จะมีถ้าถ้าให้สวยๆมันก็จะเป็นแบบหนึ่งนะวันนี้พี่ไม่พูดรายละเอียดเนาะแต่มันบอกเราได้นะคะแล้วก็แถม จุลินทรีย์เดี๋ยวนี้เราก็รู้ใช่ไหมคะถ้าเราจำเป็นต้องใช้จุลินทรีย์มาเป็นตัวช่วยเมื่อก่อนสมัยก่อน จริงๆ แต่ละประเทศเขาก็จะมีวัฒนธรรมวัฒนธรรมกินผักดองกินกิมจิกินอะไรต่างๆโยเกิร์ตอะไรต่างๆมีโยเกิร์ตมี มีโยเกิร์ตมีนมเปรี้ยวต่างๆเนี่ยจริงๆมันก็คือ มันมีจุลินทรีย์ช่วยย่อยแล้วก็ช่วยผลิตสารอาหารดีๆให้เราอีกนะรายละเอียดไว้พี่อยากจะพูด ค่อยๆพูดให้ฟังนะคะแต่ถ้าเผื่อใครอยากจะรู้รายละเอียดเร็วพี่ก็พูดไว้เยอะไว้ในกลุ่มปิดนะคะก็ทักมาได้ ฟังมาฟังฟรีในกลุ่มเพื่อบางคนอยากจะฟิตหุ่นก็มีเทรนฟรีห้าวันนะหรือไม่ก็ถ้าอยากจะฟิตจริงๆเรามีกิจกรรมนะคะมีเป็นแบบ ติวเข้มสิบวันก็มีค่าใช้จ่ายบ้างนิดหน่อยนะคะหรือว่าจะมีกิจกรรมทุกเดือนเลยนะยี่สิบเอ็ดวันถ้าเราสามารถที่จะสุขภาพดีเปลี่ยนรูปร่างได้เผลอๆเรามี มี มีเงินรางวัลเลยนะคะแล้วก็สามารถ มีรายได้ได้ด้วยนะอันนี้ไว้คุยกันได้นะคะทักถามมาได้ อาหารอุจจาระอันที่สาม ออกกำลังกายนะคะบางคนบอกโอ๊ย ไม่ชอบออกกำลังกายเลยไม่มีเวลามีข้ออ้างเพราะจริงๆแล้วพี่ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน สมัยเด็กๆอ่ะจริงๆเราเล่นใช่ไหมเราชอบเล่นเราก็ได้ออกกำลังกายแบบไม่รู้ตัวทีไปเล่นบอลผีนะตอนเด็กๆชอบเล่นนะคะหรือว่า เอ่อตีปิงปองเต้นรำสนุกสนุกเนาะมีสอนกิจกรรมเข้าจังหวะอะไรอย่างนี้นะหรือว่ายน้ำนะคะ กิจกรรมอะไรก็ได้ที่เราสนุกอ่ะมีการแข่งขันกันตีปิงปองตีเทนนิสเล่นบาสเกตบอลเนาะสมัยเด็กๆนะคะพอเล่นบอลเราชอบกันเนาะแต่พอเราอายุเยอะขึ้นเราก็ไม่ได้ทำกิจกรรมรวมแบบเป็นทีมแบบนั้นเนาะแต่โชคดีปีที่แล้ว ช่วงที่ เราไม่ได้ไม่ได้กลับมาทำคลับเนาะออนไลน์เพราะว่าเนื่องจากโควิดอะไรต่างๆพี่ได้มีโอกาสไปเรียนกับคุณครูทิชานะแต่ว่าสังเกตดูคนเขาชอบไปเต้น TikTok กันเต้นใน Reels กันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะบางทีเราก็ดูโอ้ มันเร็วอ่ะเด็กๆหนุ่มๆสาวๆเขาทำแต่ใจเราก็รักอยากจะทำบ้างมันสนุกอ่ะทีนี้พี่ก็เลย เอ่อพอเรียนมาแล้วก็เลยอยากจะถ่ายทอดวิชาคือจริงๆมันเป็นทักษะเนาะเราเห็นคนแล้วเราจะไปเต้นทันทีตามท่าต่างๆมันไม่ได้ง่าย แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ยากถ้าใจเรารักนะก็พี่ได้ทำไปสองคลิปแล้วนะย้อนไปดูย้อนกลับไปดูได้นะคะมีเพลงสนุกๆนะ ก็เดี๋ยวจะทำต่อด้วยนะคะนอกจากจะแนะนำเรื่องอาหารแล้วก็จะ สอนเต้นด้วยนะสอนเต้นเพราะเราจะได้สนุกอ่ะออกกำลังกายแบบสนุกสนุกเราก็จะ มีความสุขนะเวลาออกกำลังกายอ่ะ สาร สารแห่งความสุขมันจะหลั่งออกมาด้วยนะคะ แล้วก็เลือดลมก็จะดีสุขภาพก็จะดีด้วยนะ ก็อันที่สี่ก็ต่อเนื่องกันเพราะว่าอารมณ์ก็สำคัญจิตใจ ถ้าเราคิดบวกหรือว่าถ้า เราก็จะมีความสุขอะถ้าถ้าเรา คิดลบมีแต่ มีแต่ความคิดที่แบบโอ๊ย ไม่ไหวเลยชีวิตนี้ท้อแท้จนเป็นโรคซึมเศร้าจนฆ่าตัวตายเลยนะ แต่จริงๆอาหารสารอาหารบางอย่างมันก็ช่วยเรื่องโรคซึมเศร้าได้ช่วยปรับสารอาหารดีๆช่วยปรับสารเคมีในสมองได้ด้วยนะคะ แล้วก็ ธรรมะนะไม่ว่าจะศาสนาอะไร ก็ช่วยให้เราจิตใจดีถ้าเผื่อเรามีทุกข์อ่ะ คิดเรื่องลบอ่ะ อนุมูลอิสระมันเยอะนะบางคนเป็นโรคต่างๆเยอะแยะเลยเป็นไมเกรนนู่นนี่นั่นแต่ถ้าเผื่อเรารู้จัก คิดดีทำดีพูดดีนะมีสติมีสมาธิปัญญาก็จะเกิดนะคะสารแห่งความสุขก็จะมา แล้วก็ สุขภาพก็จะดีนะคะแล้วก็อันที่อันที่ ห้า นอก อันที่สี่เมื่อกี้ที่พูดเรื่องอารมณ์เนี่ยเราก็ต้องพยายามไม่ให้เครียดเนาะถ้าเผื่อเครียดสารอาหารเอ้ย ฮอร์โมนความเครียดออกมามันก็ทำให้อักเสบด้วยเนาะมีอะไรหลายอย่างนะคะตรงนี้รายละเอียดไว้เดี๋ยวพี่ค่อยๆ แนะนำอีกทีเนาะ แล้วพี่ก็พูดไว้ในคลิปหลายอย่างเข้าไปอยู่ในดูใน YouTube อะไรก็ได้นะคะไว้เดี๋ยวใครสนใจก็จะส่งลิงก์ให้นะ อันที่ห้า เอนกาย เพราะว่าเอาตัวอเหมือนกันเนาะแต่ทำให้จำได้ง่ายๆอะค่ะ สำคัญคือการนอนหลับพักผ่อนเพราะเราร่างกายเราอะถ้าเรา ตื่นอยู่ตลอดเวลาไม่ได้นะคะร่างกายเราจะต้องมีเหมือน reset นะตอนที่เราหลับอะ ร่างกายเราก็มีการปรับสภาพข้างในเนาะถ้าสังเกตดูใครนอนไม่หลับอะหลับหลับตื่นตื่นตื่นมาแล้วก็จะทำอะไรไม่ได้ มันอ่อนเพลียอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเผื่อเรานอนหลับลึกได้อย่างมีคุณภาพตื่นมาเราจะจิตใจแจ่มใสสมองจะโล่งปลอดโปร่งเคลียร์สิ่งที่ไม่ดีออกไปแล้วก็จะคิดได้ดีขึ้นนะคะแล้วแถมนะ เรื่อง ลดน้ำหนักเหมือนกันบางคนที่บางคนทำงานเป็นกะเนี่ยจะลดน้ำหนักได้ยากนะคะเพราะว่าร่างกายมันมันมีในมีนาฬิกาชีวิตอยู่อะว่า ช่วงเวลาไหน ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนอะไรยังไงเนาะเออนะคะไว้พี่เล่าให้ฟังละเอียดอีกทีนะเป็นช่วงๆไปนะคะอันนี้จะกลับมาไลฟ์ก็ตั้งใจว่าจะไลฟ์ทุกวันนะคะบางวันก็จะให้ความรู้ โภชนาการเป็นหลักเนาะแล้วก็บางวันก็จะชวนกันมาออกกำลังกายขยับร่างกายนะแบบสนุกสนุกนะคะบางวันก็จะมาแนะนำเครื่องดื่มสุขภาพหรือว่ามีจะทำอาหารสุขภาพแบบไหนยังไงดี แนะนำไปเลยว่าไอ้ตัวไหนควรจะกินแบบอะไรที่ดีมีประโยชน์อะไรนะคะอาหาร มี นู่นนี่นั่นเนาะรายละเอียดเพิ่มเติม แต่อันที่หกเมื่อก่อนมีแค่ห้าเนาะที่พูดพูดกันแต่อันนี้แถมมาเพราะว่าข้อนี้ช่วงนี้ ตอนนี้สำคัญมากขึ้นนะคะแต่บางคนไม่ได้คิดถึงเพราะว่าเราไม่ต้องจ่ายตังค์สำหรับอตัวนี้ก็คืออากาศ เราไม่คิดเลยว่าเราหายใจเอาอากาศเข้าไปเนี่ย เอ่อมีปัญหาอะไรแต่ เดี๋ยวนี้มีเรามีฤดูฝุ่นด้วยนะประเทศไทยแล้วต่างประเทศทุกประเทศเลยนะคะก็พยายามลดอะไรนะให้ความคาร์บอนเป็นศูนย์กันเพราะว่ามลพิษมันเยอะนะคะ มลพิษเนี่ยทำให้ร่างกายเราป่วยได้แล้วก็รู้เนาะบางคนได้ข่าวไหมบางทีเป็นหมอนะเสียดายมากเลยอายุไม่เยอะ ไม่ได้สูบบุหรี่ สูบบุหรี่อะทำร้ายร่างกายใช่ไหมตัวเราเองแน่นอนแล้วก็รอบข้างด้วยควันพิษต่างๆ แต่ว่าไม่ได้สูบบุหรี่ดูแลตัวเองดีๆแต่ ถ้าอากาศมันมีมลพิษเยอะบางคนเผามีฮอตสปอตเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นมะเร็งปอดได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตอนนี้อากาศสำคัญไปไหนเราก็ยังมีนิสัยใหม่ใส่แมสไว้ก็ดีนะเพราะว่าไม่ใช่ในอากาศมันก็มีเชื้อโรคนะคะถ้าเผื่อ ถ้าเผื่อเราไม่แข็งแรง ภูมิต้านทานเราไม่ดีได้รับเชื้อโรคไปเราก็ป่วยแต่ถ้าเราป้องกันไว้แล้วเราแข็งแรงกินอาหารให้เหมาะสมออกกำลังกายพอเหมาะนอนหลับพักผ่อนอารมณ์แจ่มใส เราก็จะสุขภาพดีแถมมีความสุขแล้วก็อายุยืนแล้วก็นี่นะเราอาจจะชะลอวัยกันได้ด้วยนะคะวันนี้พี่พูดแค่นี้ก่อนเนอะแล้วก็ถ้ายังไงพี่ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ จริงๆเขามีปุ่มสามปุ่มเนาะเขาบอกว่าถ้ากดตรงนั้นแล้วก็ดูเขาจะเขียนว่าให้ตามติดตามเพจนี้ก็สามารถที่จะ Facebook เขาก็จะแจ้งเตือนไปนะคะ แต่ถ้ากดไลค์กดแชร์ไว้ก็เดี๋ยวรอบใหม่ก็จะมีนะแล้วใครอยากจะให้พี่ออกมาไลฟ์เวลาไหนก็ช่วยแจ้งมาด้วยนะตอนนี้พี่กำลังดูว่าไลฟ์เวลาไหนสะดวกนะคะแต่ถ้าเผื่อไม่สะดวกก็แชร์ไว้ก่อนนะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุขค่ะแล้วพบกันคลิปหน้าจ้า เย้ ปิดได้ไหมเอ่ย จบเออแต่อันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องเปลี่ยนเป็น